นิยายรักแฟนตาซีเรื่อง ท่านดยุคโปรดหยุดแกล้งข้าเสียที ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 23 องค์ชายพระองค์มาแล้วหรือขอรับ พระองค์ไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ขอรับ ลอร์ดคาร์ลอสรีบรุดเข้าไปหาองค์ชายโรเจอร์ เมื่อเห็นเขาก้าวเท้าเข้ามาในโรงแรม หลังจากแยกทางกับไอริสไปกับอัศวินทั้งสอง เขามุ่งหน้าไปยังประตูทิศตะวันออกเพื่อออกจากเมือง แต่พวกโจรชุดดำก็ยังวิ่งตามเขาไม่ลดละ เขาได้ยินเสียงม้าร้อง เมื่อหันไปดูก็เห็นม้าของอัศวินทั้งคู่ล้มลง พวกโจรชุดดำก็วิ่งตามหลังมาพร้อมกับหมอกควัน เขาได้ยินอัศวินตะโกนบอกให้เขาหนีไป องค์ชายโรเจอร์กัดฟันแน่น รู้สึกจุกที่อกที่สูญเสียอัศวินทั้งสอง เขาต้องรอดไปจากที่นี่ให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสกลับมาคิดบัญชีกับพวกโจรเหล่านี้ ในขณะที่เขาเร่งรีบขี่ม้าไปตามทาง สายตาก็เหลือบไปเห็นเด็กน้อยนั่งคุดคู้อยู่ในตรอกเล็กๆ ถึงแม้พวกโจรจะไม่ทำร้ายชาวบ้าน แต่พวกมันมากับฝุ่นควันพิษ เด็กน้อยคนนี้ก็ไม่อาจจะรอดชีวิต คิดได้ดังนั้น องค์ชายโรเจอร์ก็รีบบังคับม้าตรงเข้าไปหาเด็กน้อยที่กำลังนั่งตัวสั่น เขาลงจากหลังม้าไปอุ้มเด็กขึ้นมานั่งบนม้า แล้วควบไปข้างหน้าต่อ ไปได้ไม่ไกลนัก ม้าของเขาก็ส่งเสียงร้องดังลั่น และทรุดตัวล้มลงบนพื้น ทำให้เขาเสียหลักตกลงมาจากหลังม้า ศีรษะของเขากระแทกพื้นอย่างจัง เขากอดเด็กน้อยไว้ในอ้อมอกแน่น สติสัมปชัญญะเริ่มหลุดลอย เมื่อเขาฟื้นคืนสติ ก็พบตัวเองอยู่ในบ้านของเกรซ พี่สาวของเกร เด็กน้อยที่เขาช่วยชีวิตไว้ ซึ่งในบ้านมีเพียงเธอและน้องชายเท่านั้น แม้องค์ชายโรเจอร์ไม่ได้เปิดเผยตัวตน แต่เธอก็เรียกหมอมาตรวจอาการและให้ที่พักและอาหารแก่เขา2 คืน ตอนสายของวันนี้ เธอบอกเขาว่าเห็นอัศวินหลายคนมาที่โรงแรมในเมือง เขาจึงบอกลาเธอและแวะมาที่โรงแรมแห่งนี้เพียงลำพัง ข้าไม่เป็นไร คาร์ลอส เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ไอริสล่ะ ดัลลัสล่ะ องค์ชายโรเจอร์ถามอย่างรีบร้อน เมื่อเห็นอัศวินคู่ใจที่เคยสั่งให้ไปคุ้มครองไอริสอยู่ตรงหน้าเขา กระหม่อมกับคัลเลนต่อสู้ถ่วงเวลาไว้ ส่วนเลดี้ไอริสหนีไปทางป่าต้องห้ามขอรับ เมื่อวานลอร์ดดัลลัสมาถึงที่นี่ สอบถามข่าวคราวขององค์ชายจากหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อได้ทราบว่าพระองค์ปลอดภัย ลอร์ดดัลลัสจึงรีบตรงไปยังป่าต้องห้ามตามหาเลดี้ไอริสทันทีขอรับ ลอร์ดคาร์ลอสเล่าอย่างรวดเร็วก่อนจะคุกเข่าลงตรงหน้าองค์ชายของเขา องค์ชายกระหม่อมขออภัยที่ดูแลเลดี้ไอริสได้ไม่ดีพอ องค์ชายได้โปรดยกโทษให้กระหม่อมด้วยขอรับ องค์ชายโรเจอร์ถอนหายใจ ก่อนจะก้มลงไปแตะที่ไหล่ของคาร์ลอสเบาๆ เจ้าลุกขึ้นเถิด ลงโทษเจ้าตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อันใด เจ้าทำดีที่สุดแล้ว ดัลลัสไปคนเดียวงั้นหรือ ไปกับลอร์ดโนเอลกับลอร์ดโอลิเวอร์ขอรับ ลอร์ดดัลลัสเขาทำไมหรือ สีหน้าไม่ค่อยดีเลยขอรับ ลอร์ดคาร์ลอสพูดตามตรง เมื่อเขาแจ้งรายละเอียดให้กับลอร์ดดัลลัสทราบ ใบหน้าคมเข้มที่ปกติก็น่ากลัวอยู่แล้ว ก็เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก10 เท่า แต่ยังดีที่ยังควบคุมอารมณ์ได้ ข้าพอจะนึกภาพออก ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะไม่เป็นอะไร องค์ชายโรเจอร์พยักหน้ารับรู้ ว่าแต่หญิงสาวที่เจ้าบอกว่าดัลลัสไปสอบถามข่าวคราวของข้าคือใครกัน กระหม่อมไม่ทราบขอรับ ลอร์ดดัลลัสบอกเพียงว่าเป็นสหายเก่า เธอเชื่อถือได้ หากองค์ชายอยู่กับเธอก็จะปลอดภัย และยังย้ำอีกว่าให้พวกกระหม่อมรออยู่ที่โรงแรมนี้ พรุ่งนี้หรือก็คือวันนี้องค์ชายจะเสด็จมาและให้พากลับเมืองหลวงได้เลยขอรับ ดัลลัสรู้จักกับเกรซงั้นหรือ ได้ยังไงกัน เอาเถอะเรากลับกันเถอะ ลอร์ดดัลลัส ท่านคิดจะอยู่ในป่านี้อีกนานแค่ไหนหรือ ข้ารู้สึกว่าเราวนอยู่ที่เดิมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ลอร์ดโนเอลเอ่ยถามผู้เป็นทั้งนายและเพื่อนสนิทด้วยน้ำเสียงเหนื่อยเพลีย ข้าถึงบอกให้เจ้ากลับไปพร้อมกับโอลิเวอร์เมื่อวานนี้อย่างไรเล่าโนเอล ลอร์ดดัลลัสตอบเหนื่อยๆ ตั้งแต่ที่รู้ว่าไอริสถูกเล่นงานและหนีไป จิตใจของเขาแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ความกลัวครอบงำความรู้สึกตลอดเวลา เมื่อคิดว่าไอริสตกอยู่ในอันตรายก็เจ็บปวดราวกับมีมีดกรีดแทงหัวใจ เขาเข้ามาในป่าต้องห้าม ร้องเรียกเธออย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะตั้งสติได้เมื่อพวกเขาเจอกับร่างไร้วิญญาณของโจร ลอร์ดดัลลัสและอัศวินคู่กายอีกสองคนเข้ามาในป่าต้องห้ามบ่ายวานนี้ เขารู้ดีว่าใจกลางป่านี้เป็นเขาวงกต หากยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ โอกาสที่จะหันหลังกลับออกไปยิ่งน้อยเท่านั้น ระหว่างทางที่เข้ามาในป่านี้ พวกเขาเจอกับศพของโจรชุดดำและม้าที่คาดว่าน่าจะเป็นม้าจากเมืองหลวงของไอริส การหาร่างของไอริสไม่เจอทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาเปราะหนึ่ง เขามั่นใจว่าเธอจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่านี้ หลังจากตามหาตลอดทั้งบ่าย เขาก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาวนเวียนอยู่ที่เดิมเหมือนกำลังเดินเป็นวงกลม ซึ่งตรงตามคำบอกของไคพ่อบ้านของเขาที่เคยเล่าให้เขาฟังเมื่อหลายปีก่อน ไคบอกว่าเขารู้จักทางในป่าต้องห้าม ลอร์ดดัลลัสจึงรีบให้ลอร์ดโอลิเวอร์กลับไปที่คฤหาสน์ของเขาเพื่อรับไคมาที่นี่ เรานั่งพักที่นี่กันก่อนเถอะ โอลิเวอร์น่าจะมาถึงในไม่ช้านี้แหละ ลอร์ดดัลลัสบอกลอร์ดโนเอล พร้อมกับทรุดตัวนั่งลงพิงต้นไม้ใหญ่ เขาเงยหน้าขึ้น หลับตาอย่างเหนื่อยล้า เขาเพิ่งเดินทางกลับมาจากการเจรจากับอาณาจักรวาเดน ก็ได้รับจดหมายจากองค์ชายโรเจอร์ให้รีบตามมาที่เมืองเอมเบิล และก็ได้รับข่าวร้ายว่าหญิงสาวที่เขาเฝ้าคิดถึงมาตลอดกำลังหนีโจรร้ายเข้าไปในป่าต้องห้าม เขาพยายามตามหาเธอทั้งคืน เนื่องจากว่าในป่ามักจะมีสัตว์ดุร้ายออกหากินตอนกลางคืนเสมอ เขาเป็นห่วงเธอมาก ได้แต่หวังว่าเธอจะหาที่หลบภัยได้ พวกเขาจะหาเราเจองั้นหรือ ลอร์ดโนเอลอดสงสัยไม่ได้ เพราะทั้งคู่เดินวนเวียนในป่านี้มาหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วยังไม่เจอใครเลย พ่อบ้านของข้าหาข้าเจอเสมอ ลอร์ดดัลลัสตอบเสียงเบาในขณะที่ยังหลับตา พ่อบ้านของท่านเป็นสุนัขหรืออย่างไร ทำนองนั้นแหละ ลอร์ดโนเอลรู้ดีว่าเวลานี้ควรให้เพื่อนของเขาพักเสียบ้าง เขาจึงไม่ถามอะไรต่อ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามา ลอร์ดโอลิเวอร์และไคพ่อบ้านของลอร์ดดัลลัสนั่นเอง ลอร์ดโนเอลหันไปทักทายลอร์ดโอลิเวอร์พร้อมคำถามที่เขาอยากรู้มากที่สุดในตอนนี้ พวกเจ้าหาพวกเราเจอได้อย่างไรกันโอลิเวอร์ ข้าก็แค่ควบม้าตรงมาตามทางเรื่อยๆ ก็เจอพวกเจ้าอยู่ที่นี่ ทำไมหรือ จริงหรือข้ากับลอร์ดดัลลัสอยู่ในป่านี้ทั้งคืน ทำไมถึงรู้สึกว่ามันไม่มีทางออก แต่เจ้ากลับหาพวกข้าได้อย่างง่ายดาย ข้าบอกแล้วไงว่าพ่อบ้านของข้าหาข้าเจอเสมอ ลอร์ดดัลลัสลุกขึ้นบิดตัวเล็กน้อย ก่อนจะก้าวเท้าไปดึงตัวไคพ่อบ้านของเขาไปคุยกันอีกทาง ไคข้าขอโทษที่ต้องให้เจ้ามาที่นี่กระทันหัน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนมากจริงๆ ข้าเข้าใจขอรับนายท่าน นายท่านต้องการให้ข้าทำสิ่งใดหรือขอรับ เข้าไปในใจกลางป่าต้องห้าม พาไอริสกลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ได้ขอรับ ไครับปากอย่างมั่นเหมาะ ก่อนจะเดินเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว ท่ามกลางความงุนงงของสหายอัศวินทั้งสอง 2 วันก่อน ไอริสเดินตามฟราน เด็กหนุ่มตัวสูงที่เธอคิดว่าน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับน้องชายของเธอ เขาอยู่ในชุดเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวทะมัดทะแมง ถึงแม้ผิวพรรณตามมือและใบหน้าจะเปรอะเปื้อน บวกกับทรงผมสั้นที่ยุ่งเหยิงเล็กน้อย ก็ไม่สามารถปกปิดหน้าตาที่ดูเป็นเด็กฉลาดได้เลย เขาดูไม่เหมือนผู้คนที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนในป่าเลยสักนิด ฟรานพาไอริสเดินช้าๆ ลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก ซึ่งตามความคิดของไอริสนั้น เมื่อมองไปซ้ายขวา ทั้งสองด้านก็ดูเหมือนกันไปหมด มีแต่ต้นไม้ใหญ่เขียวขจี นานๆทีถึงจะได้เห็นกอดอกไม้และนกบ้างประปราย และเส้นทางที่เธอกำลังเดินก็ดูเหมือนยังไม่มีใครบุกเบิกทำทางไว้สำหรับคนเดิน เธออยากจะเอ่ยถามเขาว่าเรากำลังจะไปไหน แต่คิดว่าเขาคงไม่ตอบเหมือนเคย มีบางช่วงที่เขาหยุดเดิน ยืนนิ่งและหลับตา หรืออย่างที่เขาบอกเธอในตอนแรกว่าเขากำลังถามทาง ไอริสปล่อยให้ฟรานนำทาง และได้แต่หวังว่าเขาจะไม่พาเธอหลงทาง ฟรานพาเธอมาหยุดที่ใต้ต้นไม้ยักษ์ มันมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา น่าจะต้องใช้สัก30คนโอบได้ กิ่งก้านของต้นไม้ยักษ์นี้แผ่ขยายให้ร่มเงาเป็นบริเวณกว้าง เธอมองไปรอบๆก็เห็นกระท่อมเล็กๆหลายหลังกระจัดกระจาย และบริเวณที่เธอยืนอยู่หน้าต้นไม้แห่งนี้ ดูเหมือนจะเป็นลานกว้าง เหมาะสำหรับทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง มาทางนี้สิ ฟรานสะกิดเรียกให้เธอเดินตามไปยังกระท่อมที่ใกล้ที่สุด เขาเปิดประตูกระท่อมให้เธอเดินผ่านเข้าไป มาแล้วหรือไอริส ลุงกำลังคิดจะไปหาเจ้าอยู่พอดี หากเจ้าไม่มาปรากฏตัวเร็วๆนี้ เสียงนุ่มทุ้มของชายสูงวัยเอ่ยทักทายจากด้านในห้องนั่งเล่นของกระท่อม ท่านลุงโจเอล ท่านลุงโจเอลจริงๆหรือคะ ไอริสร้องเสียงดังด้วยความประหลาดใจ ท่านลุงมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรคะ แล้วที่นี่ที่ไหนกันคะ โจเอลเดินเข้ามาจับมือเธอเขย่าเบาๆเรียกสติ ก่อนจะพาเธอไปนั่งที่โต๊ะกลางกระท่อม ใจเย็นๆก่อนไอริส เพิ่งมาถึงก็จิบน้ำซะหน่อยนะ จะได้สดชื่น โจเอลส่งแก้วน้ำที่ฟรานเพิ่งยกมาวางไว้ให้เธอ ซึ่งไอริสก็รับมาถือไว้ แต่ก็ยังไม่ยอมดื่ม ท่านลุงไม่ใช่พ่อค้า ท่านลุงเป็นใครกันแน่คะ ไอริสเปลี่ยนคำถาม เธอยังคงไม่หลุดประเด็นกับคำถามมากมายในหัว พวกเราคือชนเผ่าแองเกิลที่อาศัยอยู่ในป่าต้องห้ามแห่งนี้น่ะ เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับป่าต้องห้ามบ้างล่ะ โจเอลตอบสั้นๆ พร้อมทั้งยิงคำถามต่อ ข้าเคยได้ยินว่าจักรวรรดิซิเลเซียอันกว้างใหญ่มีป่าต้องห้ามอยู่ทางตอนเหนือของเมืองหลวง ที่หากใครเข้าไปแล้วก็จะติดอยู่ในนั้นหลายวันกว่าจะหาทางออกได้ ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากจะผ่านมาทางนี้ แต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าจะมีใครอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย ไอริสตอบเท่าที่เธอเคยรู้มา สำหรับเรื่องราวในป่าต้องห้ามนั้นมีหลากหลายตำนานและข่าวลือ ว่ากันว่าป่าแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ บางคนก็ว่าป่านี้มีเทพเจ้าคุ้มครองอยู่ บางก็ว่าข้างในป่ามีขุมทรัพย์มากมาย ทำให้คนที่หลงเข้าไปเคลิบเคลิ้มหลงไหล ไม่สามารถกลับออกมาได้อีก แต่ความจริงเป็นเช่นไรนั้นไม่มีใครสามารถบอกได้จริงๆ แล้วชนเผ่าแองเกิลคือ เป็นชนเผ่าผู้มีพลังวิเศษ พวกเราสามารถใช้เวทมนต์ได้ โจเอลตอบพร้อมอธิบายให้เธอฟัง ชนเผ่าแองเกิลหรือชนเผ่าผู้มีพลังวิเศษ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพลังเวทไหลเวียนอยู่ในกาย พวกเขาส่งต่อพลังนี้ทางสายเลือดจากรุ่นสู่รุ่น หากแม้บิดามารดาเป็นผู้มีพลังเวท ลูกทุกคนก็จะมีพลังเวทไหลเวียนในกายเช่นกัน แต่หากผู้มีพลังวิเศษแต่งงานกับคนธรรมดา พลังเวทจะถูกส่งต่อไปยังบุตรีเท่านั้น หมายความว่าท่านแม่ของข้า ใช่แล้วไอริส ท่านแม่ของเจ้า เอลิส เป็นคนของชนเผ่าแองเกิล และอย่างที่เห็น เจ้ามีสิ่งที่น้องชายของเจ้าไม่มี พลังเวทไหลเวียนอยู่ในกายเจ้า โจเอลตอบพลางพยักหน้าด้วยความรู้สึกดีที่ไอริสเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายกว่าที่คิด ก่อนจะยื่นมือไปคว้าข้อมือไอริสมาจับโดยพลการ แสงสีฟ้าอ่อนสว่างขึ้นระหว่างมือของเขาและเธอ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีเพียงน้อยนิดก็ตาม เกิดอะไรขึ้นหรือไอริส ก่อนหน้านี้เจ้ายังมีพลังเวทเต็มเปี่ยม คือ ไอริสอึกอักเล็กน้อย เธอดึงมือกลับ ในหัวกำลังคิดหนักว่าควรจะเล่าความจริงให้พวกเขาฟังหรือไม่ แต่เธอก็ตัดสินใจเปลี่ยนประเด็น ท่านรู้จักท่านแม่ของข้าด้วยหรือคะ ยิ่งกว่ารู้จักเสียอีกสิ แม่ของเจ้าเป็นน้องสาวของพ่อข้า หรือเป็นท่านอาหญิงของข้าอย่างไรเล่า ฟรานที่นั่งอยู่ข้างๆเอ่ยขึ้น คนเป็นพ่อหันไปสบตาลูกชาย ก่อนจะพยักพเยิดให้เขาลุกขึ้นออกไปข้างนอก ท่านลุงเป็นลุงแท้ๆของข้างั้นหรือคะ ถ้าเช่นนั้นท่านพ่อก็ ใช่แล้วล่ะ พ่อเจ้าก็รู้เรื่องนี้ เขาถึงไว้ใจให้ลุงสอนเจ้าขี่ม้าอย่างไรเล่า แล้วท่านพ่อเจอท่านลุงได้อย่างไรคะ อย่าบอกนะว่าท่านพ่อเคยมาที่นี่ ใช่ เขาเคยมาที่นี่กับแม่ของเจ้า ตอนนั้นเจ้าน่าจะอายุ8 ขวบได้ 5 ปีหลังจากนั้นเขาก็กลับมาวนเวียนอยู่รอบๆป่าต้องห้ามบ่อยครั้ง แต่เขาก็เข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะป่าแห่งนี้มีวงแหวนเวทมนต์ป้องกันไม่ให้คนนอกเข้ามาโดยพลการ เขาได้แต่ร้องเรียกชื่อลุงและแม่ของเจ้า เผื่อว่าจะมีใครได้ยินและพาเขาเข้ามา เดี๋ยวนะคะท่านลุง ท่านแม่ของข้าอยู่ที่นี่งั้นหรือคะ ไอริสถามแทรกเสียงดังด้วยความตกใจ เธอกลั้นหายใจรอคำตอบ แต่โจเอลก็ได้แต่ส่ายหน้าน้อยๆตอบเธอ ไม่หรอก เพราะในป่านี้เขารู้จักแต่ลุงและแม่ของเจ้าอย่างไรเล่า เขาเพียงต้องการให้ใครสักคนออกไปรับเขาเท่านั้น ไอริสยู่หน้าห่อเหี่ยวกับคำตอบนั้น แล้วท่านพ่อมาที่นี่ทำไมคะ ทั้งๆที่รู้ว่าท่านแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวนะท่านลุง ท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือคะ หญิงสาวนึกขึ้นได้และผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอจ้องตาผู้สูงวัยเขม็ง รอฟังคำตอบต่อไปของเขาด้วยความหวัง พ่อของเจ้าคิดว่าอย่างนั้น ไอริสอ้าปากค้าง เธอช็อกไปชั่วขณะ เธอถูกแม่เลี้ยงพร่ำบอกมาตลอดว่าแม่ของเธอตายไปแล้ว ซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่อยากเชื่อ และพ่อของเธอก็ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งแม่ของเธอก็ไม่เคยกลับมาหาเธออีกเลย น้ำใสๆเริ่มไหลออกมาจากในตาคู่สวย ไม่จริงนะท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือ เหตุใดท่านพ่อไม่เคยบอกข้า เจ้าตั้งสติให้ดีก่อนไอริส แม่ของเจ้าตายไปแล้ว นางมาที่นี่และสิ้นใจในป่านี้ก่อนที่จะเข้าเขตวงแหวนเวทมนต์ โจเอลพูดช้าๆอย่างชัดถ้อยชัดคำ ถึงแม้ไอริสจะถูกพร่ำบอกความจริงข้อนี้มานานแสนนาน แต่ลึกๆแล้วเธอก็ยังมีความหวังว่าแม่ของเธอจะกลับมาสักวันหนึ่ง แต่ในเมื่อโจเอลผู้เป็นพี่ชายของแม่ยืนยันกับเธอเรื่องนี้อีกครั้ง มันก็ทำให้เธอใจหายวูบ หยดน้ำตาหลั่งรินอาบหน้าไม่ขาดสาย แล้วท่านแม่ตายได้อย่างไรคะ ถูกพิษน่ะ พิษร้ายแรงที่ทำให้ถึงตายได้ในเวลาอันรวดเร็ว ใครกัน ใครทำร้ายท่านแม่คะ หญิงสาวถามทันที นี่ท่านแม่ถูกคนปองร้ายงั้นหรือ ลุงว่าลุงไม่น่าจะใช่คนที่เหมาะสมที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าฟังนะ ลองกลับไปถามท่านพ่อของเจ้าสิ ท่านพ่อก็รู้เรื่องนี้งั้นหรือคะ เหตุใดท่านพ่อไม่เคยบอกข้าเลย ก็ตอนนั้นเจ้ายังเด็กนัก อีกอย่างแม่ของเจ้าก็คงไม่อยากให้ใครบอกเจ้าหรอก เอาเป็นว่าเจ้าไปถามท่านพ่อของเจ้าเองเถิด เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะ ไอริสรู้ดีว่าหากท่านลุงยืนยันว่าจะไม่พูด เธอก็ไม่สามารถซักไซ้ต่อได้อีก ฟรานเดินกลับเข้ามาในห้องนั่งเล่น พร้อมขวดใสขนาดเล็ก ภายในบรรจุของเหลวใสในมือ เขาส่งมันให้ไอริส นี่คืออะไรหรือ เธอยกขวดจิ๋วขึ้นมาส่องดูด้วยความสนใจ ของเหลวในขวดนี้มีน้อยนิด จนแทบจะนับหยดได้ น้ำค้างจันทรา ฟรานตอบสั้นๆ แต่คำตอบนั้นทำให้ไอริสตาลุกวาว น้ำค้างจันทรา ของจริงหรือนี่ น้ำค้างจันทราคือน้ำค้างบนยอดต้นไม้วิเศษ ที่เก็บในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเดือน 7ของทุกปี มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคได้ทุกโรค แต่นี่ก็เป็นเพียงสิ่งที่ไอริสรู้จากหนังสือสมุนไพรหายากและอันตรายเท่านั้น ไม่มีใครเคยบอกว่ามันมีอยู่จริง ใช่แล้วล่ะ น้ำค้างจันทราสามารถเก็บได้จากต้นไม้วิเศษต้นเดียวในป่านี้ ต้นไม้ยักษ์ที่เจ้าเห็นหน้ากระท่อมนี้ยังไงล่ะ หยดลงบนขาที่เจ็บของเจ้าสิ ฟรานอธิบายให้ฟัง นี่ก็เย็นมากแล้ว วันนี้เจ้าผ่านอะไรมามากมาย คืนนี้เจ้าพักที่นี่ก่อนเถอะ หากมีคำถามอะไรเราค่อยคุยกันพรุ่งนี้ โจเอลกล่าว พลางหันหน้าไปบอกลูกชายให้พาแขกไปพักที่ห้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ